วันนี้ผมก็มีเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับผมสำหรับขวดพลาสติก อันนี้ก็เป็นไอเดียแบบว่าเอามาทำเป็นกระถางต้นไม้ เป็นกระถางปลูกดอกไม้สวยๆนะครับผมใช้แค่ขวดเดียว โดยขวดที่ผมเลือกเอามาใช้ในวันนี้ก็จะยี่ห้อตามนี้เลยนะผมก็จะเห็นเป็นแวบๆนะครับ ก็บางทีที่ผมใช้ขวด เอามาทำก็อาจจะมีเป็น เป็นพี่ๆบางท่านนะผมสอบถามมาว่าใช้ขวดอะไรทำบ้างนะผม ผมก็เลยต้องเอาให้เห็นยี่ห้อบ้างอะไรนิดๆน้อยๆนะครับผมประมาณนี้ โดยขวดนะครับผมผมก็จะเอามาตัดครึ่งตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะตัดในส่วนตรงนี้ออก อันนี้ก็ ใช้แค่ขวดเดียวนะครับ ใช้แค่ขวดเดียวทำเลย ทำไม่กี่ขั้นตอนนะผมนี่แล้วก็ตัดให้เหลือประมาณตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็เก็บขอบนิดนึง อันนี้ผมก็มาทำการ ตัดแบ่งครึ่งนะครับผมตัดแบ่งครึ่ง สองฝั่งนะผมนี่ตัดสองฝั่งนี้แล้วผมก็ทำการ พับแบออกไปอย่างนี้เลยนะผมนี่อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะมาตัดให้เป็นเส้น ข้างละเส้นนะครับผมข้างละเส้น นี่นะผม ทำให้เหมือนเป็นหนวดนะครับผมเหมือนเป็นหนวดตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมก็เก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับผมนี่ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ นี่ผมก็จะเก็บมุมเก็บโค้งนะผมตัดให้เป็นรูปโค้ง ให้ดูสวยๆงามนะครับ ก็เป็นการใช้ขวดพลาสติก ให้ มีประโยชน์นะผม ถ้าเราทิ้งไปก็สูญเปล่านะผมก็เลยเอามาทำเป็นกระถางต้นไม้ลองดูนะครับผมว่าจะสวยงามไหม ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะผมสำหรับขวดพลาสติก นี่นะครับ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไว้ประมาณตรงนี้ ซึ่งตัวนี้ขวดของเราตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระถาง กระถางก็จะเจาะรูที่ด้านล่างเอาไว้นะผม อันนี้ผมก็จะเจาะรู ตรงกลางนะผมเอาไว้อย่างนี้ เดี๋ยวจะทำการเอาตัวคอขวดนะครับ เอามาใส่ไว้ นี้ผมก็ใช้สว่านเจาะรู ให้เป็นรูเอาไว้ก่อน อันนี้ผมก็ใช้ดอกเจาะเลยนะผม ในส่วนตรงนี้ถ้าใครไม่มีเป็นดอกเจาะอย่างนี้ ผมก็แนะนำให้ ใช้มีดนะผม หรือใช้กรรไกรตัดให้เป็นวงกลมๆอย่างนี้ก็ได้ โดยการให้เราวัดกับขนาดของคอขวด นะครับ ใช้คอขวดของเราวัดขนาดเอาไว้ก่อน แล้วเราก็ ตีเส้นวัดตามเอาไว้นะครับ แล้วค่อยใช้กรรไกรตัดก็ได้นะครับ นี่นะผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ฝาหมุนไว้ทางด้านในเพื่อล็อกไว้ แค่นี้ตรงชิ้นส่วนตรงนี้ของเราก็จะไม่หลุดออกจากกันแล้วนะผมนี่ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะตัดข้างบน ออกนิดนึงนะ ผมว่าสูงไปหน่อย นี่นะผมประมาณนี้ เดี๋ยวก็เอาไปทำสี ในส่วนของการทำสีผมก็เลยแยกชิ้นออกมาก่อนนะผม ผมจะทำการสลับสี โดยตัวขวดตัวที่เป็นกระถางผมก็จะเลือกใช้เป็นสีขาวนะครับ ในส่วนของช่วงคอขวดทางด้านบนผมก็เลือกใช้เป็นสีฟ้านะครับผม เดี๋ยวผมก็จะใส่ลายเข้าไปให้นิดหนึ่ง ทำลายนะครับ นี่ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะผมก็เป็นกระถางดอกไม้ จากขวดพลาสติกนะผมใช้แค่ขวดเดียวทำเองง่ายๆนะผมไม่กี่ขั้นตอน ปลูกดอกไม้สวยงามนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ